การ ที่ว่ามาปฏิบัติทั้งเบิดก็มีจุดมุ่งหมายเดียวก็คือพระนิพพานเท่านั้นแหละที่พวกเรามีอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าอย่าเคร่งอย่าเครียด อย่าอยากจนเกินไปจนว่าตั้งหวังไว้มุ่งมั่นไว้จนถึงขั้นเป็นความยึดมั่นถือมั่นอย่างหนึ่ง เออเนี่ยซ้อนกันเด้ เออเป็นทิฏฐุปาทานซ้อนกัน ในขณะที่ปฏิบัติในนั้นก็คือเฮาตั้งหวังไว้แล้วว่าชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้าย ขอถึงซึ่งพระนิพพานในชาติสุดท้ายนั่นแหละแล้วก็ว่างไว้แบบนี้ <coughs> บ่แม่นว่าอยากได้จนว่าศูนย์ขึ้นมาอยากได้จนเครียดก็มีเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของโลกแล้ว คือคนเครียดกันนั่นแหละกูเบื่อมึงเด้เบื่อถือเพื่อนต่ำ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 ไปนั่น มันเบื่อว่าได้ดังใจเด้ เออมันเป็นแนวนั้นมันศูนย์ให้กันเด้นั่น เอออันนั้นคนกูหนีไปบวชแมงซะบ่วะ นั่นมันศูนย์อันนั้นมันบ่แม่นมันกระทบกระแทกกระทั่งกันอันนั้น เออมันเลยเกิดจากของซ้ำโมโหนั่นแหละ แม้กระทั่งว่าการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานก็คือกัน หวังไว้ว่าสิสงบในฌานขั้นนั้นขั้นนี้ก็ตามหวังไว้ว่าสิได้เห็นนั่นเห็นนี่ก็ตาม เอ่อถ้าหวังแล้วก็ทำด้วยความอยาก เอ่อความอยากแบบโลกโลกนั่นแหละมันสิสูญซ้ำเด้มันสิโมโหให้เจ้าของเด้ เออเห็นเขาเว้ากันเรื่องนิมิตเห็นเขาเว้ากันเรื่องฌานนั่นหรือเห็นเขาพูดกันเรื่องอันนั้นหลายหลายอย่างนั่นแหละ มันสิกูต้องได้กูต้องเป็นนั่นเอาไปมาความอยากตัวนี้ เลยเฮ็ดให้เจ้าของเครียดซ้ำ เครียดนั่นแหละ ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเพิ่มไป บ่แม่นไปหวังจนถึงกับเครียดดอก หางคนมาผมจะไปนิพพานซั่นเอ้ามึงผิดกันกับเมียมาติจังซี่ก็มีเด้ นิพพานจังไดมึงก็ต้องละความโกรธความบ่พอใจจากเมียมึงก่อนว่ะ <laughs> ผู้หญิงก็คือกัน บ่แม่นมึงเถียงกับผัวมาบ่วะ เออเนาะ อีแหลม <laughs> อีปลาลด เปลี่ยนฉายาใหม่ดีบ่ดอก อีหนูน่วง <laughs> นั่นแหละ ถ้าอยากไปนิพพานนั่นน่ะเออก็ต้องเฝ้าสังเกตความรู้สึกของเจ้าของเองที่มันบ่พอใจกับสิ่งใดโมโหกับสิ่งใด เออหาผู้อยู่เบื้องหลังของมัน ที่เฮ็ดให้เจ้าของกังวลและเร่าร้อนโมโหนั่นน่ะเออแล้วก็คลายตัวนั้นต่างหากล่ะ เห็นโทษของมันที่ <coughs> เห็นโทษของมัน เมื่อเห็นโทษในความโกรธในความบ่พอใจคับแค้นใจอย่างต่างๆอ่ะนะ เมื่อเห็นโทษแล้วมันก็คลายลงเองในการเห็นโทษนั่นแหละ หลายๆอย่างที่ที่ ทุกคนบ่เข้าใจ เวลาใดก็ตามที่เฮาโกรธเกลียดเคียดแค้นเนี่ยหวังทำลายทำลายบุคคลผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน หรือบ่ยอมอภัยให้เขา ก็คือบ่อภัยให้เจ้าของเองนั่นแหละ การอภัยให้ผู้อื่นได้ก็คือการอภัยให้ตัวเองเด้ เออบ่แม่นว่าเขาสิต้องได้รับโทษแบบนั้นแบบเจ้าของที่กำลังเป็นโทษ เวลาโกรธเกลียดบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็สร้างกูสร้างมึงเข้ากระดูกดำเขาว่าเด้ บ่ไปเผามึงนะเจ้าของได้กำลังรับ ไฟนรกอยู่ในหัวใจของเจ้าของเอง นั่นแหละ <coughs> หรือหลายๆอย่างที่ ทุกคน ส่วนมากอะคือคืออยากได้ดังใจในลักษณะว่า คน ที่มีเจ้ากรรมนายเวร มาตามจังซี่ ถ้ามาดีๆกูจังสิอุทิศบุญให้มึงอยากให้เขายอมแบบอยากให้เขายอมศิโรราบให้เจ้าของเองจังสิอุทิศบุญให้เด้ ตั้งแต่มันเจ้าของเองนั่นกำลังเครียดกำลังแค้นเจ้าของกำลังทำโทษทำลายตัวเองเด้นั่น เออ บ่แม่นได้ว่า เวลากัน เจ้าของอยากไปทำลายผู้อื่นเจ้าของก็ยังโมโห เอออาจจะบ่ฮู้เรื่อง ภายหลังที่ว่ามันเคยเป็นมาเคยไปกินเคยไปตีเคยไปฆ่าเขา เออคิดถึงชีวิตของเขาอยู่ แค่เขามาแสดงท่าที่บ่ดีบ่สวยบ่งามสิบ่กล้าอภัยให้เขา แต่ในเมื่อบ่กล้าอภัยให้เขาก็คือบ่อภัยให้เจ้าของนั่นแหละ เออการเก็บความโกรธก็เป็นโทษลงไปสู่มหาเวจีละนานี่ไปไสวะ แต่นั้นหลายๆคนยัง ยังเข้าใจว่า เจ้ากรรมนายเวรของเจ้าของเองถ้ามาดีๆมาขอกูกูจังสิให้กูจังสิแล้วตัวบ่แม่นเด้ เขาต้องทำทุกอย่าง เออคนที่หันหน้าเข้ามาสู่ธรรมะนี่จะต้องเจอ เออ เขาพากันเว้าเรื่องว่าม่านนั่นบอก ม่านเป็นเครื่องทดสอบม่านบ่มีบารมีบ่เกิด หรือเจ้ากรรมนายเวรสิขัดขวางเต็มที่ ยังก็แล้วแต่ เออมันก็เป็นจริงดังนั้นนั่นแหละเขาย่านหนีออกจากอำนาจของเขาในการกูสิเล่นงานมึงกูสิฆ่ามึงกูสิฆ่ามึงให้ได้ก็เพราะว่ามึงฆ่ากูก่อนเว้ย เออมันเขาสิมาในรูปร่างลักษณะใดก็สร้างบ่ได้จำไว้โลดแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะมาร้ายก็เอาบุญให้ มาดีก็เอาบุญให้ เออบุญคือความสงบเย็นใจที่เจ้าของมีอยู่ในใจนั่นแหละเออบ่แม่นว่า บ่ให้มึงมาแนวนี้กูบ่ให้มึง <coughs> มันสิคือพวกอันท่วงหนีเด้เนาะตบตีเอาเลยเด้ <laughs> เออ หรือใช่เขาตบตีขาเอาบ่ พวกนี้ไรวันเนาะเป็นสั่นเด้ ฉะนั้นเรื่องเรื่องบุญนี่เป็นเรื่องที่จะต้องอภัย อภัยให้ให้กับทุกๆทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้เด้ เออการอภัยให้ผู้อื่นได้คือการอภัยให้เจ้าของเด้บ่แม่นอภัยให้เขาเด้ อภัยให้เจ้าของนั่นแหละ สิมีหยัง เออ ล้วนแล้วคำเว้าต่างๆว่าอภัยเขาเราสุขจริงๆก็คืออภัยเราเองเด้นั่นเออเป็นคำเว้าเป็นวาทกรรม ในการแสดงธรรมซื่อถ้าว่าอาศัยสิ่งเหล่านั้นออกมาเว้ามันก็เว้าบ่ได้ก็เลยต้องว่าจังซั่นนะก็แล้วแต่ นี่แหละอภัยเขาคืออภัยเฮาเวลาเฮาสูนให้ผู้นั้นผู้นี้กูบ่ให้อภัยมึง เออกูอยากให้มึงตายจังซั่นจังซี่นะ เออ มันเขาสิตายหรือเราสิตายกันแน่ นั่นแหละคิดเบิ่งดีๆต้อง คำว่าให้อภัยนี่คือให้อภัยเจ้าของ เออ ต้องจำไว้โลดว่า มาลายก็ตามเอาบุญให้ บุญคือความดีทั้งหลายก็คือกระทำดีแก่กันนั่นแหละ คือจังไผสิมาหาเฮามาแบบใดก็สร้างเอิ้นกินข้าว เออเว้าง่ายๆว่าแบบบ้านเฮา มาแบบใดก็สร้างกินข้าวแล้วบ่มากินน้ำก่อนกาแฟก็มี เออว่าเขาสิไปจังซี่ก็ หาของฝากให้เขาตัว บักฮงเฮาก็มีอยู่แม่เนาะบ่อึดบ่อยากมันเป็นพันๆพุ่นนะ เออเอานั่นเอานี่เมื่อกินน้ำเด้อซั่น มันสูนมามันสิฆ่าเฮาจังซี่มันเลยใจอ่อนก็มีเด้เนาะ ก็เป็นจังซั่นแหละ นั่นแหละคิดเบิ่งดีๆอิหยังก็เลย ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมหรือว่าการสร้างคุณงามความดีทั้งหมดมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยเวลา เออบ่แม่นไปเร่งเอาให้มันได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด้บ่ว่าการสิ บรรลุ ธรรมหรือฌานฌานขั้นใดก็ตามหรือความสงบแบบใดก็ตามบ่แม่นของสิไปเร่งได้เด้ มีแต่ของทำไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ มันก็สมควรแก่เหตุที่เจ้าของจะต้องสั่งสมเด้ บ่แม่นว่าเร่งเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาต้องสงบแบบนั้นต้องสงบแบบนี้ ศูนย์ผิดกันกับผัวมากับเมียมาสิผมจะไปนิพพานว่าซั่น นิพพานจังไดมึงผิดกับผัวว่าทันเศร้าอยู่ มันก็อภัยผัวมึงให้มันได้ซะก่อนถ้าอภัยผัวได้ก็อภัยเจ้าของนั่นแหละ พวกผู้หญิงก็คือกัน พวกผู้ชายก็คือกันบ่ว่าหญิงบ่ว่าชายถ้าอภัยซึ่งกันและกันได้ก็คืออภัยเจ้าของต้องปลดปล่อยเจ้าของก่อนเด้นั่นน่ะ เออ บ่แม่นได้ว่าเขาสิลงนรก บ่อภัยให้เขานั่น บ่แม่นได้ว่าเขาสิตกนรก สาปแช่งไว้จังซั่นจังซี่เนาะ สาปแช่งเขาให้มึงชิบหายแบบนั้นน่ะนี่บ่รู้จักติว่าเจ้าของกำลังกลืนกินยาพิษเองอยู่เนาะ มันบ่ได้ไปทำลายเขาได้อันต ถึงจักว่าคำว่ายิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอนั่นน่ะ เกลียดแบบใด นึกภาพจินตนาการเห็นรูปภาพหน้าตาเขาแล้วสูนจากตบปากเขานั่นนั่นนั่นนี่ปาดข้อมึงสับหัวมึงมุนมุนฟันออกมึงทีละขา เอาขี้มาดึงแขวมึงออกทีละเหล่มละเหล่มกูสูนคักเนาะ ว่าเขาสิเก็บติตอนนั้นเจ้าของได้สิตายตอนนั้นนะ เห็นว่ายี่สิน เออนั่นแหละ เป็นจั่งซั้น มันต้องอภัยเขาน่ะคืออภัยเราเองเด้เนี่ย บ่แม่นเป็นคำเว้าสิเลิศหรูซื่อๆแต่เออกูให้อภัยว่ามันคง จริงๆให้อภัยเจ้าของ มันต้องออกจากความรู้สึกจริงๆของตัวเองพี่มันบ่แม่นคำเว้า มันบ่มันบ่แม่นเฉพาะคำเว้าอันนั้นอันนี้เด้ ว่าเออให้อภัยจังซั่นอโหสิกรรมจังซั่นจังซี้แต่ว่าความรู้สึกเจ้าของคลายออกจริงบ่นี่ตัวตัวนี้ต่างหาก เออตัวอโหสิกรรมแท้ คลายออกจากความรู้สึก ตราบใดที่เฮายังมีความโกรธเกลียดเคียดแค้นกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งอยู่บ่มีทางมันสิไปไสได้นึกไปยามใดก็แค้นจุกขึ้นมาทันทีมันต้องว่างทั้งเบิด คำว่าว่างทั้งเบิดคือว่างเจ้าของเองนี่แหละ <coughs> ว่างความเห็นแก่ตัวในเจ้าของเอง คำว่าเจ้ากรรมนายเวรมันเกิดจากไสถ้าว่าเกิดจากเจ้าของเองเจ้าของเองได้ไปเฮ็ดเอง เออ ตัวอย่างอย่างเช่นว่าคือเฮาฆ่าปลาเนาะ สมมุติว่าเป็นปลาเข็งเนาะ เออตีหัวมันมันหลุยแต่ว่ามันดิ้นพรวด ก้างแผงหลังมันมาปักใส่ในมือสูนขึ้นบักแห้งเนาะ บ่ได้คิดได้ว่าของกำลังสิฆ่าเขา นะแม่นบ่ล่ะเนี่ยล่ะความเห็นแก่ตัวของคนมันขนาดนั้นแหละ แม่นบ่ จะต้องหวด สูนขึ้นบักแห้ง บัดนี้มันดิ้นตกลางหังศูนย์เก่าๆอีกเพิ่มทวีคูณอีกทั้งๆสิไปฆ่าเอาชีวิตเขาได้น่ะเนาะ ลงไปมึงเก่งทั้งได้แท้เบิ่งดูหั่น กัดแขวกัดข้านลงไป มีดตีปัวปัวแล้วก็มาล้างมันบัดนี้ <laughs> ทั้งศูนย์ทั้งล่าง เออแม่นบ่ล่ะเป็นจังซั่นอีหลี คิดเบิ่งเด้อ ว่าจะ ระวัง ตัวเองตอนนี้มีโอกาส ในการสิให้อภัยตัวเอง บ่แม่นให้อภัยเขาดอกให้อภัยเจ้าของเด้อการให้อภัยทั้งเบิดนั่นน่ะ การสิปล่อยปลดปล่อยตัวเองได้น่ะคือ เฮาเฮาต้องให้อภัยเจ้าของเอง เมตตาเจ้าของเองเด้บ่แม่นไปเมตตาเขาเด้ เมตตาเจ้าของบ่แม่นหยัง นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะคิดให้ลึก เออให้อภัยเขา คำว่าให้อภัยเขานั่นน่ะเอาให้มัน ถึงจิตถึงใจจริงๆได้คือการให้อภัยตัวเองนั่นต่างหากเด้ ได้ปลดปล่อยตัวเองออกแล้วจากความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวตนในทิฏฐิ ต่างๆในมานะต่างๆอยู่ในหั้นแหละ ความรู้สึกมันตั๋วไผบ่ได้ เนาะ มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก ไอ้ปากมันตั๋วได้แต่ความรู้สึกมันตั๋วบ่ได้ดอก <laughs> แต่ละคนแต่ละอันแต่ละอย่าง <coughs> พยายาม เมื่อมันถึงเวลาในการสั่งสมธรรมะอิหยังก็แล้วแต่ มันถึงขีดของมันเองมันก็เป็นของมันเองบังคับเอาบ่ได้ ยิ่งบังคับก็ยิ่งเครียด ยิ่งเครียดก็ยิ่งโมโหยิ่งโกรธยิ่งเป็นเกิดกายอาวะความยึดมั่นถือมั่นหนักกว่าเก่าอีก เออเพราะมันเร่งมันเร่งบ่ได้ของสิ่งเหล่านี้ ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ หลายๆคนก็ ยังมีความ หนักอกหนักใจในการ อยากปฏิบัติอยู่แต่ว่าโดยความทุกข์ยากโดยความจำเป็นโดยความมีภาระบางอย่าง กับคนผู้มีพระคุณจังซี่ ยังมีการอาศัยฆ่าสัตว์ปูปลามาอยู่มากินอยู่ ก็พยายามที่สิคิดคิดถึงแนวใหม่มากลบไว้เพื่อความสบายใจของเจ้าของเอง อันหนึ่งสวดมนต์ไปนำเฮ็ดไปนำพุทโธไปพร้อมจักก็ล่ะบ่ต้องไปเครียดมันดอก แต่ว่าถึงเวลานอนยามใดก็สร้างบัดนี้ขอให้ทุกคนน่ะตั้งใจเอาไว้ ตั้งใจในการที่สิสมาทานศีลตั้งใจในการ จิตเจตนาของเจ้าของเองนี่ข้าพเจ้าจะขอตั้งจิตเจตนาในการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์นี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามโกหกดื่มสุราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนหรือกำหนดเวลาไว้ตีห้าหกโมงเช้าก็แล้วแต่เมื่อถึงเวลานั้นข้าพเจ้าจะขอเลิก ในระหว่างเฮานอนอยู่นี่แต่เกิดว่ามัน มันบ่ทันได้ถึงเวลาที่กำหนดก็ต้องได้อดเด้ต้องจื้อเด้จิตเจตนาต้องจื้อเอาไว้มันยุงมากัดมันมดมันแมงมันแมงมุมอิหยังก็แล้วแต่มาใกล้ ต้องพยายามแค่รักษาเอาแค่นั้นก็ต้องมีจิตเจตนานั่นแหละเป็นผู้มีสติอยู่แล้วในศีลแล้ว กลับมานอนถ้าถึงเวลานั้นจังว่ากันอีกต่างหากหนึ่งนี่พยายามฝึกหัดตั้งสัจจะของตัวเอง ให้ความจริงใจกับตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองเด้ เอาแค่เวลาสั้นๆ สี่ห้า ชั่วโมงมันเป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้บ่ แล้วจังว่าตั้งใจเดี๋ยวมันสิค่อยดีขึ้นเอง <coughs> ในการสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนระลึกนึกถึงประสบการณ์จริงจากชีวิตจริงของเจ้าของเองในความทุกข์ยากลำบาก ลำบากในการหาเลี้ยงเจ้าของลำบากในการคบค้าสมาคมกับคนผู้อื่นลำบากหลายๆอย่างนั่นแหละนั่นแหละคือทุกข์เอออันไหนนอนี่พาให้ทุกข์นอความเห็นแก่ตัวความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแบบนั้นไล่ไปเบื้องที่ก็ไปเห็นสาเหตุของมันแล้วอ่าก็ไปเห็นโทษของการที่จะเกิดในวัฏสงสารต่อไป เห็นโทษหลายอะไรอย่างนะครับ เห็นโทษแล้วมันก็ละของมันไม่เห็นโทษนั่นแหละ เออแล้วก็เกิดความนายคลายในขณะนั้นแม้จะเป็นชั่วขณะหนึ่งก็ตาม เป็นนิพพิทาญาณในขณะหนึ่งก็ตาม เออมันคลายออกปึ๊บนะครับทีนี้ถ้ามันคลายเบาใจดีแล้ว ภาวนาไปจนหลับบัด หรือสิสวดมนต์ไปจนหลับก็ได้หรือสิเอาธรรมะมาเปิดฟังอ้อมๆไปเรื่อยๆเออ คนที่ ฟังธรรมะสิสิหลับนะ เมื่อเฮานึกคล้อยตามไปแล้ว เอออย่าลืมว่าถ้าจิตมันรวมยามใดก็อยู่ในฌานสองล่ะมันสิหลับเอง เออบ่คือคนหลับทั่วไปเด้ คนหลับทั่วไปที่บ่มีธรรมที่บ่มีจิตเจตนาในการลักษณะนี้คือมันเมื่อยล้ามันก็หลับออกของมันเองแหละ เออแต่ว่าอันนี้จิตมันรวมมันเกิดความปลื้ม เวอร์เขาหรือมีคนถาม เอ่อว่า การสวดมนต์บางที่มีอาการขนลุกขนพองแล้วก็ร่างกายโยกเป็นแบบใดถ้าจะได้ซื่อมันกับมันฌานสองนั่นแหละ หูก็ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี้เสียงอื่นๆเสียงหมาเห่าหมาฮ้องก็แล้วแต่จมูกก็ได้ยินได้ได้กิน เอ่อเหม็นนั่นขิวอันนั้นขิวอันนี้ หอมอันนั้นหอมอันนี้ก็สร้าง หอมหยังก็ตาม แต่ว่ามันบ่ได้กังวลมันบ่รำคาญมันบ่หงุดหงิด เออนั่นแหละเอิ้นว่าอาการ ของเป็นผู้อยู่ในฌานสองนั่นแหละถ้าอยากรู้จักซื่อมันก็บอกซื่อมันมันซื่อว่าฌานสองแต่อาการนั่นน่ะ เออโยกพร้อมขนลุกพร้อมหรือสิมีจุดอุณาโลมขึ้นมึบมึบให้สังเกตความรู้สึกกับของเอาเองว่าเฮารำคาญในเสียงบ่ในกลิ่นบ่ในลมร้อนลมหนาวบ่เนี่ยสังเกตถ้ามันบ่ได้สนใจตัวนั้นแล้วนี่อาการนี่ยังสบายผู้สิโยกก็โยกไป สวดไปสวดไปเรื่อยๆนั่นแหละ เออ สวดมนต์ก็เป็นสมถะก็เป็นกรรมฐานแล้วเป็นการทำสมาธิแล้วจิตมันตั้งมั่นความคิดตั้งมั่นอยู่ในตัวหนังสือนั่นแหละ เออสวดไปอันกรณียมัตตกุสเรนะยันตังสมมุติว่าสวดบทนี้เออมันนิ่งอยู่หั่นเสียงหมาเห่างงงงิงงิงก็ยินอยู่ดอกว่าเสียงหมา แต่ว่ามันบ่ได้ไปดึงว่ามันเห่าแม่มึงหยังว่าบ่ได้แม่นอย่างนั้นแต่ว่ามันเห่าแม่มึงยังบ่ทันได้แม่นอันนั้นเออ เข้าใจว่าล่ะ มันก็เห่า แม่เจ้าของนั่นแหละเข้าใจว่าล่ะ <laughs> สิเห่าหยัง แต่ของเป็นน้ำมันเข้ามาเองเสียงมันอยู่แต่มัน เออพูนมันบ่ได้แล่นมากัดเฮาคอขาดด้วยเนาะ เจ้าของไปดึงมันเอามาเองนั่นความคิดเจ้าของไปดึงมันมาเอาเองว่ารำคาญ เออมันยึดมั่นถือมั่นล่ะถ้าว่ารำคาญล่ะเนาะ มันยึดมั่นถือมั่นเด้ <laughs> ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ต้องเป็นไปตามสเต็ปที่เจ้าของวางไว้เด้ นั่นแหละสำหรับผู้ถามว่าสวดมนต์แล้วเป็นอาการนี้คือหยังชั้นสองแต่จากจากสื่อมันแต่ว่าสังเกตเจ้าของเอาเองเด้ ว่าเจ้าของมีความ รำคาญหรือบ่รำคาญเสียงกลิ่น เห็นคนก็ตามแต่ว่ามันบ่นำเข้ามาคิดนั่นเองคือมันนิ่งแน่วแน่อยู่กับตชอบบทสวดนี่เออเลยเอิ้นนั่นแหละเอิ้นว่าฌานสอง ฉะนั้น ปฏิบัติธรรมบ่เป็นของสิเล็งเอาแบบนั้น เล็งเอาแบบโลกโลกเล็งเอาโดยความคิดประสาทแต่เล็งเอาโดยความคิดฉะนั้นขอให้เฮ็ดไปเรื่อยๆก็แล้วกัน สำหรับที่ว่า ให้ทุกคน สมาทานศีลโดยจิตเจตนาของเจ้าของเองเอิ้นว่า สำคัญก็ตรงที่ว่าอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับเด้อ ถ้าเฮาหนึ่งเฮาตั้งใจในการสมาทานผู้ใดเอาห้าก็เอาห้าผู้ใดเอาแปดก็เอาแปด เออห้าหรือแปดแล้วก็ คิดถึงทุกข์สมุทัยนิโรธของเจ้าของซะ เออว่ากูบ่จะเกิดอีกแล้วนิโรธนี่ คิดไปถึงตรงนี้แล้วปึ๊บ ตั้งใจยังแน่วแน่และมั่นคงว่าตายยามใดนี่บ่ขอเกิดอีกเกิดเป็นหยังกะสร้างกูบ่เอากับมึง นิพพานอย่างเดียว บ่กลับมาเกิดอีกนั่น เออนอนแล้วก็ ตั้งไว้ ในว่าแล้วก็อารมณ์หรือความคิดแรกในขณะที่ตื่นพึบขึ้นมานี่ เออไผสิใส่คำว่านิพพานังปรมังสุขังก็ได้แล้วแต่หรือไผสิพุทโธพุทโธพุทโธหรือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็ได้อันใดก็ได้ที่นึกถึงพระพุทธเจ้านั่นล่ะ ได้เบิดนั่นแหละ แต่เนี่ยบอกถึงว่าอย่าลืมว่า คำว่า ตกกระไดพลอยโจรคำเว้าหลวงปู่ดุล คำเว้าหลวงปู่ดุลอันนี้ ยืมบ่ยืมดอกมันสิได้ไปใส่ <laughs> ก็คือยกตัวอย่าง ในครั้งพุทธกาลก็มีเด้ประเภทนี้ ฟังธรรมปึ๊บบัดเดียวไปถืองัวส้นตายซ้ำเป็นอรหันต์ก็มีเด้ ถ้าในขณะนั้นมันว่างความรู้สึกในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเบิดทุกอย่างแล้วมันโล่งแล้วไปถึงงัวส้นตายก็ไปนิพพานได้คือกันเด้อันนี้ก็คือการพยายามทำให้มากทำให้บ่อยกันแล้วก็เฮ็ดให้ซุมื้อซุมื้อ เออตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลแล้วก็ พิจารณา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคของเจ้าของเองเกิดเป็นหยังกะสร้างกูบ่เอากับมึง อย่าลืมได้ว่ามันไปอีหลีเด้ถ้ามันตายตอนนั้นมันก็ไปล่ะ มันบ่ได้ไปตั้งหวังไว้กับไผความคิดมันบ่ไปถึงไผ เออเข้าใจว่าล่ะคือเฮาบ่ไปคิดถึงผู้ใดเลย บ่คิดถึง ถ้าบ่คิดถึงสัตว์ก็บ่มีอารมณ์ในสัตว์นั่นแหละคิดถึงคนก็บ่มีอารมณ์ในคน คิดถึงไร่ถึงนาถึงเลือกงัวหยังก็แล้วแต่มันก็บ่เกิดอารมณ์ในหัน เออ มันตั้งมั่นอยู่ในคำบริกรรมภาวนาไปเพื่อหลับ เออหรือบางคนก็เปิดเทศที่เป็นภาษาบาลีนั่นก็ได้ หรือเปิดเทศแบบนี้ก็ได้นี่กำลังวาบวาบอยู่นี่ก็ได้จนว่าหลับไปเข้าใจว่าล่ะ <laughs> แล้วมันก็หลับไปถ้ามันตายมันไปอีหลีเด้อ บ่แม่นของหน่อยเด้อันนี้ บ่แม่นของหน่อยทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นเฮ็ดเอาเองเด้ สังเกตความรู้สึกของเจ้าของ เออ มันนิ่งแน่วแน่ไปครับ ฟังเสียงสวดมนต์นั่นสิก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็หึมหึมไปนำมันแหละ คลอไปในใจของเจ้าของเอง ตั้งแต่ร้องเพลงคลอไปนำก็ยังร้องได้เว้ยเนาะ เพิ่นสวดบทนี้โอ้ยธรรมจักรจังซี่ก็หึมหึมไปนำก็ได้ หลับคราวเดียวบ่ได้โดนดอกแต่มันรวมแล้วมันสิหลับคราวเดียวนั่นแหละแนวมื้อนี้ <coughs> มันสิไปของมันเองโดยบ่ต้องไปกำหนดว่ามันต้องไปนั่น มันสิเป็นของมันดอกนะในความรู้สึกที่มันคลายออกหมดแล้ว ในความห่วงผู้นั้นเกลียดผู้นี้มันคลายออกมันนิ่งสมาธิมันตั้งมั่นอยู่ในในการฟังเสียงสวดมนต์ในการที่ตัวเองภาวนาเองสวดเอง เออ คลอเคลียไปนำในหันล่ะนอนนอนเฮ็ด ง่ายๆอันนี้เนาะ ภาวนอนนี่ดีมากอยากว่า <laughs> ภาวนอนภาวนานำกันน่ะดีมาก นั่นแหละบัดนี้อารมณ์จิตอารมณ์ความคิด ความความคิดแรกในในขณะที่ตื่นขึ้นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็แล้วแต่ อันใดอันหนึ่งเลือกเอาที่เจ้าของมักเฮ็ดให้มันชินไว้ หรือสินนามัตถุพุทธานังไปจนลับก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นแหละถึงหมายถึงพระพุทธเจ้าเบิดนั่นแหละ ตายยังไงมันก็ไปของมันเองนั่นแหละ แล้วก็เป็นการป้องกันอย่างหลายๆอย่างนี่ฮั่นแหละ เรียกว่าทรงอารมณ์เป็นกุศลก็แม่นเป็นการป้องกันบ่ให้อกุศลเข้ามาแทรกแซงเออก่อนเอากุศลเข้ามา ลัดไว้ซะก่อน เป็นวิธีที่ง่ายๆเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่าไปเร่งอย่าไปเคร่งกับมัน เออ หลายๆคนทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละมามีแต่อยากไปนิพพาน มันเป็นจังไดมึงเศร้าสูญให้ผัวให้เมียซะก่อนถ้ามึงอยากไป มันสบายเลยผู้บ่มีเนาะ แต่ผัวบ่ตายบ่ได้เข้าวัดเลยก็เลย เออพูดแล้วหาขุดจีโปมทั้งใดบุ <laughs> เป็นจังซั่นแล้วถือว่าโชคดีแบบเนาะ ตั้งแต่กี้โชคร้ายให้น้ำย้อยย่อย เออเขาเปิดหมอลำยายข้าวสากก็ให้แล้วก็ไปหายายข้าวสาก คืออยู่ดอก คืออยู่ <laughs> เออ เป็นคือเขาว่าอยู่ ยายข้าวสากให้เปรตญาติเพิ่นว่าก็สิถ้าเขาเป็นเปรตเป็นผีบ่เนาะก็สิว่าเขาเป็นเทวดา เป็นพระอินทร์พระพรหมเนี่ยบ่ผู้ใดก็ว่าญาติพ่อญาติแม่บ่ได้กินเนาะ เห็นว่าพวกเจ้าว่า เออคิดเอาบ่เคยเห็นมันก็ดีแน่จังสิ ก็สิให้แต่ปู่ย่าตายายเป็นเปรตบ่ลูกป้าเอาเป็นเปรตบ่แต่ของกำลังเป็นบ่ยังบ่รู้อีก <laughs> ไปพ่อเมื่อนอน
สาธุ